อยากรู้ข้อดีของการลงทุนทองคำแท่งอะครับว่ามันดีอย่างไรตอบโจทย์กับความต้องการของตัวเราได้หรือเปล่า อยากรู้ข้อดีของการลงทุนทองคำแท่งว่าดีอย่างไรผมจะได้เอามาเลือกพิจารณาลงทุนถูก
สำหรับคำถามจากทางบ้านที่มีเข้ามาในเรื่องของข้อดีในการลงทุนทองคำนะครับ ผมก็ได้รวบรวมมาให้ ห้า ข้อด้วยกันครับ ในส่วนของข้อแรกครับจะเป็นเรื่องของคุณสมบัติของทองคำครับ ซึ่งก็เป็นโลหะหนักที่หาได้ค่อนข้างยากครับ คุณสมบัติค่อนข้างจะชัดเจนครับ ก็คือมีความสวยงามแล้วก็ความคงทนครับ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีเนี่ยมันก็ยังสามารถคงรูปของมันไว้ได้ ไม่มีการผุกร่อนหรือว่าขึ้นสนิมแต่ใดๆครับ ก็ทำให้ผู้ครอบครองส่วนใหญ่เนี่ยนำมาเป็นสินทรัพย์เพื่อแสดงถึงความมั่งคั่งร่ำรวยของตัวเองครับ แล้วก็มีการนำไปเป็นทองคำรูปพรรณครับ ใช้เป็นเครื่องประดับแสดงถึงฐานะร่ำรวยของตัวเองครับ นอกจากนั้นครับ ทองคำยังมีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้าที่ยอดเยี่ยมครับ ทำให้อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีความต้องการทองคำอยู่อย่างสม่ำเสมอครับ ในส่วนของข้อสองครับ จะเป็นในส่วนของสภาพคล่องในการลงทุนทองคำครับ ซึ่งทองคำเนี่ยจัดว่าเป็นการลงทุนที่มีสภาพคล่องค่อนข้างสูงครับ พูดง่ายๆก็คือหากเราต้องการเปลี่ยนทองคำเป็นเงินสดเนี่ยเราก็สามารถนำทองคำที่เราถือเนี่ยไปขายให้ตามห้างร้านทองทั่วไปที่หาได้ง่ายๆครับ ต่างกับการลงทุนชนิดอื่นๆครับ เช่นการลงทุนในอสังหา ซึ่งกว่าเราจะแปลอสังหากลายเป็นเงินสดได้เนี่ยก็ใช้เวลาที่ค่อนข้างนานครับ ในส่วนของข้อสามครับ ก็เป็นการลดความเสี่ยงให้พอร์ตการลงทุนของเราครับ เพราะว่าการลงทุนในทองคำเนี่ยมีความเสี่ยงน้อยกว่าการลงทุนชนิดอื่นๆครับ เช่นการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ หรือว่าการลงทุนในค่าเงินครับ เพราะว่าการลงทุนในทองคำเนี่ยมีความผันผวนค่อนข้างจะน้อยครับ เทียบกับการลงทุนชนิดอื่นที่ผมกล่าวออกไปแล้ว ในส่วนของข้อสี่ครับ ก็ยังเป็นการลดความเสี่ยงให้พอร์ตการลงทุนอยู่ ซึ่งก็หากเรามีทองคำไว้ในพอร์ตการลงทุนเนี่ย ความเสี่ยงที่จะเกิดจากวิกฤตต่างๆ เช่นวิกฤต สงคราม การก่อการร้าย วิกฤตราคาน้ำมัน วิกฤตอาหาร ก็จะสามารถลดความเสี่ยงในส่วนนั้นได้ครับ อย่างที่เห็นได้ชัดๆในปัจจุบันครับ ซึ่งก็คือวิกฤตโควิด ที่ทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยอยู่ในสภาวะชะลอตัวครับ ทำให้ผลตอบแทนจากการลงทุนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของธนบัตร ตลาดหลักทรัพย์ ค่าเงินต่างๆครับ ก็ให้ความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ผลตอบแทนที่ค่อนข้างต่ำครับ ต่างกับทองคำครับที่ราคาก็พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีครับ ในส่วนของข้อสุดท้ายครับข้อห้า การลงทุนในทองคำเนี่ยก็ยังช่วยป้องกันในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อครับ ซึ่งไม่ว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ยราคาทองคำก็จะเพิ่มขึ้นไปในทิศทางเดียวกันครับ ซึ่งก็เป็นธรรมชาติของเศรษฐกิจทั่วโลกครับที่ต้องมีการขยายตัวอยู่อย่างสม่ำเสมอครับ ซึ่งปัญหาที่ตามมาเนี่ยก็หนีไม่พ้นเรื่องของภาวะเงินเฟ้อครับทำให้ราคาในเรื่องของการอุปโภคบริโภคเนี่ยเพิ่มขึ้นไปด้วย เมื่อเราเทียบกับไป ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยราคาของทองคำยังอยู่ที่ ห้าถึงหกพัน บาทครับ เช่นเดียวกับเรื่องของราคาค่าครองชีพครับที่ยังถูกกว่านี้มาก ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยราคาทองคำก็เพิ่มขึ้นมา ห้าถึงหก เท่าครับ เช่นเดียวกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นครับ และนั่นก็คือ ห้า ข้อดีของการลงทุนในทองคำครับ หวังว่านักลงทุนคงนำ ห้า ข้อดีนี้เนี่ยไปตัดสินใจในการลงทุนได้ครับ